มาที่ละครลูกผู้ชายไม้ตะพดเดินทางมาพร้อมความเข้มข้นทุกตอนจนถึงกลางเรื่องแล้วนะคะ กระแสตอบรับจากแฟนๆ ก็มีเสียงเชียร์ support กันเยอะ รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนที่เปิดช่องทางให้ทีมตัวแทนนักแสดงแทน บุรันช์รัตน์ สไมล์ ศศินา และทศ รวิศชา ได้เข้าไปฝากเนื้อฝากตัวพูดคุยถึงความสนุกของละครเรื่องนี้ รวมถึงเบื้องหลังการถ่ายทำแบบ Exclusive เดินสายกันหลายที่หลายสำนักเลยค่ะ ทั้งไทยรัฐข่าวสดแนวหน้าเดลินิวทีวีพูและดาราเดลี่พี่ๆสื่อมวลชนให้การต้อนรับอย่างดีทุกที่เลยค่ะ
ก็ไปเจอพี่ๆสื่อตามที่ต่างๆครับ ก็ได้เอาของที่ระลึกไปมอบในนามของละครเราลูกผู้ชายไม้ตะพดครับ
ว่าละครเราก็กำลังสนุกเข้มข้นเลยก็มาฝากพี่ๆเนาะให้ติดตามผลงานของเราด้วยค่ะ
ทุกครั้งที่ละครออนเราก็จะมาทักทายพี่ๆตลอดเป็นประจำตลอดอยู่แล้ว
happy ครับ happy ทุกที่น่ารักครับพี่ๆให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ ก็หวังว่าเราจะได้เจอพี่ๆกันอีกบ่อยขึ้นนะครับ
ติดตามความเข้มข้นของละครลูกผู้ชายไม้ตะพดกันต่อทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19 นาฬิกานะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ